สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งหก เมื่อวันศุกร์ก็แกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะ ติดลบไปราวๆ สี่ จุดนะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ จุด กลับมามีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติอีกครั้งนะคะ ในฝั่งของหุ้นแล้วก็ในส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ หุ้นขายออกมาประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนะคะ ขณะที่นักลงทุนกลุ่มอื่นๆก็เหลือลักษณะการเทรดนะคะ ยอดสุทธิของเน็ต ซื้อขายเนี่ยก็อยู่ในหลักร้อยล้านนะคะ ส่วนฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยการกลับมาขาย สุทธิ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ สัญญาเนี่ยก็น่าจับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่ ในช่วงส่งท้าย ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเข้าซื้อในระยะสัปดาห์มาต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าดูในส่วนของ sentiment การลงทุนจากภายนอกเองเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็นแรงหนุนให้ ตลาดบ้านเราเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นได้ตามทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะคะหลังหลักที่ ดูเหมือนว่านักลงทุนจะคลายความกังวลต่อประเด็นในเรื่องของ Deutsche Bank ของเยอรมนีนะคะที่เกิดขึ้นในปลายสัปดาห์ที่แล้ว โดยมีการคาดการณ์ว่าธนาคารใกล้จะบรรลุข้อตกลงยุติคดีเกี่ยวกับ การขายหลักทรัพย์ เอ็ม บี เอส ก็คิดว่าถ้าตกลงกันได้เนี่ยประเด็นดังกล่าวน่าจะ ปลดล็อกลงนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ตัวเลข อื่นๆนะคะกันต่อ หลังจากที่ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วก็ พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ เป็นแรงหนุนต่อ การปรับขึ้นของดัชนีดาวโจนส์ในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ สำหรับภายในเองเนี่ยคงจะเริ่มกลับมามองในเรื่องของการประกาศผลประกอบการไตรมาสสามนะคะ ก็ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์อาจจะเริ่มเป็นกลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็ประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนนี้นะคะ ขณะที่ ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในฝั่งของ ตัวเลข เงินเฟ้อในบ้านเรานะคะ ก็จับตาดูนะคะ ในส่วนของรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับ เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งหก นะคะ อาจจะมีลุ้นฟื้นตัวดูที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดก่อนนะคะ ถ้าผ่านได้ก็ เก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง เก้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในระยะสั้น ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุน short เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งหก ที่เปิดไว้ เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ ทำกำไรออกไปก่อนที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบ นะคะ แต่ถ้ากลับไปยืนเหนือ เก้าร้อยสี่สิบเก้า อาจจะปิด short แล้วก็กลับมาเปิด long เป้าหมายทำกำไรสั้นๆ เก้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด สาม จุด ส่วน Single Stock Future นะคะ ที พี ไอ Poline แซด หนึ่งหก ก็ยัง รอทำกำไรอยู่นะคะ ที่เปิดไว้ สองจุดสี่ แล้วกำไร สองจุดสี่เจ็ด นะคะ แต่ขาดทุนถ้าหากหลุด สองจุดสามแปด ส่วนตัวใหม่นะคะ แนะนำในตัวของ เค ที บี แซด หนึ่งหก ที่ แนะนำให้รอเปิด short เมื่อวันศุกร์นะคะ รอเปิด short อีกครั้งที่ สิบเจ็ดจุดแปดห้า นะคะ เป้าหมายทำกำไร สิบเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดสอง นะคะ แต่ขาดทุนเหนือ สิบแปดจุดหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ